ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ นี่คือการสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ 4 อำเภอชายแดนของจังหวัดสงขลา ทั้งจะนะเทพานาทวีสบ้าย้อยกว่า 150 นาย มากันหมดทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งฝ่ายปกครองตชด.ก็มาปปส.ภาค 9 ก็มาครับ มาร่วมกันกวาดล้างกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายย่อย ภายใต้ยุทธการเด็ดปีกผู้ค้ารายย่อย เป้าหมายในวันนี้อยู่ที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาครับ มีพันตำรวจเอกพิชัยกีระวณิชรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานำทีมปล่อยแถวแยกย้ายกันเข้าตรวจค้นเป้าหมาย 3 จุด ในพื้นที่ตำบลปลักหนูและก็ตำบลคลองกวางอำเภอนาทวี อยากดูหน้าไหมว่ามีใครมั่งทั้งหญิงทั้งชาย อยากดูหน้าไหมว่าวันที่ทำเก่งกับวันที่ game over น่าจะเหวอยังไง งั้นไปดูภาพสดๆ ตอนลงพื้นที่ไปลุยกันเลยครับ กับพวกค้ายานี่ไม่ต้องเบลอภาพไม่ต้องเบลอหน้าจะเอาหน้าไปไว้ไหน เอาที่บายใจแล้วกันนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาค้ากันขายกันแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหมอยู่แล้ว ไปดูภาพตอนเข้าตรวจค้นจับกุมกันครับ
นี่เราบ้านเลขที่ 25/7ถูกไหมครับ ติดสารและผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาทวีพร้อมพวกคือผมพันตำรวจโท ถูกต้องนะ โอเคครับ
เดี๋ยวก็ข้อกฎหมายก็มีไม่กฎหมาย
ขอความร่วมมือนะแสดงความบริสุทธิ์นะ
เดี๋ยวน้องผู้หญิง
ไอ้พวกพี่นายมาดุมเลยสิ
เขาจริงเหรอ เขาจริงเขาจริงเขาว่าเขาสัตว์เหรอใช่ไหม นี่อันนี้กลงนี่ นี่อันนี้กลงนี่
หายมุกที่ไหนวะเอาตรงนี้เลยเอาตรงนี้แหละ
ชิดชิดชิด
ให้หยิบเองให้หยิบเองให้หยิบเอง
ไม่ต้องยิบอะไรลูกเร็ว ลูกผู้ชายลูกผู้ชายไป
มายิบนี้
หยิบเอง
ยิบเองไปยิบเองไป
ยิบเองยิบเองยิบเอง
อุ้ยตก
อยู่ตรงไหนเมื่อกี้อยู่ไหนเอาไป
ตั้งไว้ที่ตั้งไว้ที่
เดี๋ยว
เราพบแต่ตุ้งแล้ว
เดี๋ยวนั้นมาต่างนี้นี่อ่ะจีมือนู้นเลยจีมือนู้นจีมือ
ไปข้างในก็ได้มีประตู
แล้วยิบมาดูดิยิบมาดู อะไรนี่ อะไรนี่ อะไรบอกหลงนี่บอกหลงเบา
นี่คือยุทธการเด็ดปีกผู้ค้ารายย่อยที่ปูพรมเข้าตรวจค้นเป้าหมายผู้ค้ายาเสพติด 3 จุดได้ของไม่มากครับ เพราะว่าแค่ขายมั่ง แค่เล่นมั่ง ไม่ใช่ตัวใหญ่แต่เป้าหมายหลักของยุทธการครั้งนี้ เพื่อกวาดล้างจับกุมนักค้ายาตามหมู่บ้านตามชุมชนที่มันมีอยู่เกือบทุกหมู่บ้าน ชาวบ้านเขารำคาญครับ เพราะว่ามันนำไปสู่ปัญหาอื่นๆที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน บ้านไหนที่มีคนค้ายาคนขายยาคนติดยานี่ปัญหาเยอะครับลักหมดไม่เหลือลักหมดทั้งลูกเนียงลูกตอทั้งปาล์มทั้งพร้าวเฝ้ากันไม่ไหวหรอกครับขี้ยางน้ำยางไม่เหลือครับเผลอๆนี่ลักตัดเองเลยนี่คือปัญหาที่มากับยาเสพติดครับเป้าหมายทั้ง3จุดในวันนี้นะครับได้มา3คนครับทั้งหญิงทั้งชายคนไหนที่ได้ยาก็ดำเนินคดีคนไหนที่ไม่ได้ยาแต่ว่ารู้ๆกันอยู่ว่าค้าก็เอามาทำประวัติกาหัวเอาไว้คนไหนที่เสพก็พาเข้าบำบัดเอาหมดเลยครับวันนี้หลายหมู่บ้านจุดลูกทัดเทือนเลยครับบายใจที่นายมาจับไปหลายคน
อุ้ยตก
อยู่ตรงไหนอยู่ไหนเอาไป ยังไม่